สวัสดีครับ กับผมนาย Jiraphat Pinthai นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้มีการประเมินแฟ้มสะสมผลงาน จะประเมินยังไง โปรดติดตามรับชมครับ
โดยนักเรียนของเรานะครับก็คือเด็กชายธิติพงษ์ แจ่มแจ้ง อายุ สิบสาม ปี สำหรับงานของนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นทำใบงานทั้งหมด สาม ใบครับ โดยจะแจกแจงนะครับ ใบงานที่หนึ่งเรื่องการทักทายตามเวลานะครับ ก็จะให้นักเรียนโยงเส้นคำศัพท์เรื่องการทักทายตามเวลากับภาพให้ถูกต้องนะครับ ใบงานที่สองเรื่องร่างกายนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นคำศัพท์เรื่องร่างกายกับภาพให้ถูกต้อง ใบงานที่สามเรื่องสัตว์นะครับผม ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับผม วิธีการประเมินนะครับ ใช้วิธีการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน เกณฑ์การประเมิน การประเมินจะใช้แบบสังเกตภาพรวม ชนิดมาตราจัดระดับคุณภาพ ซึ่งมีสามระดับ แต่ละระดับมีเกณฑ์การประเมินแบ่งตามผลงานในแต่ละครั้งดังนี้ ผลงานครั้งที่หนึ่ง น้ำหนักคะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับคะแนนนะครับ หนึ่ง ปรับปรุง ลักษณะของงานคือ โยงเส้นคำศัพท์กับภาพทุกข้อไม่ถูกต้อง เส้นไม่ตรง ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ระดับสอง พอใช้ ลักษณะของงานคือสามารถโยงเส้นคำศัพท์กับภาพได้ถูกต้องร้อยละห้าสิบของงานทั้งหมด ระดับคะแนนสาม ดี ลักษณะงานก็คือสามารถโยงเส้นคำศัพท์กับภาพได้ถูกต้องทั้งหมด เส้นตรงมีความเป็นระเบียบ ผลงานครั้งที่สองนะครับ น้ำหนักคะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับคะแนนหนึ่ง ปรับปรุง ลักษณะงานคือโยงเส้นคำศัพท์กับภาพทุกข้อไม่ถูกต้อง เส้นไม่ตรงไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ระดับคะแนนสอง พอใช้ สามารถโยงเส้นคำศัพท์กับภาพได้ถูกต้องร้อยละห้าสิบของงานทั้งหมด ระดับสาม ดี สามารถโยงเส้นคำศัพท์กับภาพได้ถูกต้องทั้งหมด ผลงานครั้งที่สามนะครับ น้ำหนักคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับคะแนน หนึ่ง คะแนนนะครับ ปรับปรุงลักษณะของงานก็คือ ไม่สามารถเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพได้ ระดับสองนะครับ พอใช้ สามารถเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพได้ถูกต้องร้อยละห้าสิบของงานทั้งหมด ระดับสาม ดี สามารถเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพได้ถูกต้องทั้งหมด สรุปเกณฑ์การประเมินนะครับ คำนวณได้จากคะแนนผลงานครั้งที่หนึ่งคูณ ศูนย์จุดสาม บวก คะแนนผลงานครั้งที่สองคูณ ศูนย์จุดสาม บวก คะแนนผลงานครั้งที่สามคูณ ศูนย์จุดสี่ ซึ่งระดับคุณภาพสาม ดี จะได้คะแนนระหว่าง สองจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ ระดับคุณภาพสอง พอใช้ จะได้คะแนนระหว่าง หนึ่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ ระดับคุณภาพ หนึ่ง ปรับปรุง ได้คะแนนระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ผลการประเมิน เด็กชายที่วงศ์แจ่มแจ้งนะครับ คะแนนในแต่ละใบงานเป็นอย่างนี้นะครับ ใบงานที่หนึ่งได้สามคะแนน ใบงานที่สองได้สองคะแนน และใบงานที่สามได้สองคะแนน คะแนนรวมนะครับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ คุณภาพของผลงานคือพอใช้